หลายคนในที่น่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของควีนอลิซาเบธใช่ไหมคะ แต่วันนี้ลิสาจะมาเล่าถึงเรื่องปราสาทนะคะ ที่ควีนได้ประทับอยู่ที่นั่นเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เขาว่ากันว่าผีเยอะมาก โดยคนที่เป็นเจ้าของที่แห่งนี้นะคะ คือควีนวิกตอเรียกับพระสวามี ก็คือใช้เงินตัวเองนั่นแหละซื้อที่นี่ คือเดิมทีปราสาท Balmoral เนี่ยมีอายุราวๆประมาณ 632 ปี ครั้งแรกที่ควีนวิกตอเรียกับพระสวามีไปสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็แบบตัดสินใจเช่าอยู่กัน แล้วพออยู่ไปอยู่มาเกิดชอบก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อ แต่ด้วยความที่ปราสาทมันค่อนข้างเล็กนะคะควีนก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวให้สถาปนิกมาต่อเติมให้มันใหญ่ขึ้น ทีนี้กว่าจะต่อเติมอะไรเสร็จก็ปาไปปี 1856 คือด้วยความที่มันเป็นสถานที่ประทับของแบบพวกราชวงศ์เนาะเขาก็เลยไม่ให้คนนอกเนี่ยเข้ามาแบบทำการตรวจวิญญาณใช้เครื่องแบบสแกนหาผี เคยเห็นเครื่องที่มันเป็นแบบเรา ดูผ่านมอนิเตอร์แล้วมันจะเห็นเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ขึ้นมาแม้ว่าตรงนี้มีผีอยู่อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเขาบอกว่าผีที่อยู่ในปราสาทเนี่ยมันมีอยู่จริงๆ แล้วเขาก็คือเล่ากันมารุ่นสู่รุ่นแล้ว โดยผีที่โด่งดังที่สุดเนี่ยก็คือมีชื่อว่าจอห์นบราวน์และผีจอห์นบราวน์นี่คือเป็นใคร คือชายคนนี้ก็คือเป็นคนรับใช้สนิทของควีนวิกตอเรีย และแบบมีข่าวลือด้วยนะว่าควีนวิกตอเรียเนี่ยก็คือเคยหลงรักนายจอห์นบราวน์มาก่อน โดยเขาบอกว่ามีผีตัวนี้จริงๆนะ เพราะว่าควีนอลิซาเบธที่2เนี่ยเคยเห็น แล้วก็เห็นบนแบบทางเดินอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบบข้าราชบริพารคนอื่น ที่ทำงานนั้นคือเห็นแบบจอห์นบราวน์บ่อยมาก เวลาปรากฏกายเนี่ยก็คือมาในชุดแบบยูนิฟอร์มเต็มตัวเลยนะ ก็คือใส่เป็นแบบกระโปรงจีบ น่าจะเป็นชุดแบบในยุคนั้นแหละสู่ขีดของนายจอห์นบราวน์เนี่ยก็คือไม่มีใครรู้นะคะ ทีนี้พอลิสาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย คือเป็นเรื่องเล่าในวังเขาว่ากันว่าแบบควีนวิกตอเรียเนี่ย ตอนที่เขานำพระศพของ นางไปฝังอะไรเงี้ย พระนางก็คือได้ใส่แหวนแต่งงานของแม่จอห์นบราวน์แล้วร่างเนี่ยก็คือถูกคลุมด้วยผ้าโปร่งสีขาว เพราะว่ากันว่าบางทีจอห์นบราวน์กับควีนวิกตอเรียนะอาจจะมีความสัมพันธ์กันมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบใกล้ๆกับที่ปราสาทแห่งนั้นนะก็คือมันมีจุดชมวิวที่หนึ่งซึ่งเรียกว่า Devil Point โดยเขาบอกว่าจอห์นบราวน์กับควีนวิกตอเรียเนี่ยก็คือได้แบบไปเสด็จไปที่นั่นเนาะ และทีนี้ควีนวิกตอเรียก็เลยถามว่าเอ้ยตรงจุดนั้นมันคืออะไร คือลักษณะของภูเขาอ่ะมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมแล้วเขาก็มีชื่อเรียกของภูเขานั้น ซึ่งมันก็ค่อนข้างทะลึ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คุณจอห์นบราวน์เขาก็เลยแบบว่าหน้าแดงแล้วก็บอกว่าอ๋อมันคือ Devil Point หรือแบบเขาพยายามจะบอกว่าอ๋ออันนั้นคือจุของปีศาจนั่นเองอะไรประมาณนี้เนาะ ลืมบอกไปว่าหลังจากที่พระสวามีของพระนางวิกตอเรียเสียชีวิตเนี่ย คือนางก็คืออยู่คนเดียวมาตลอดเลยนะ ถ้าใครเคยอ่านประวัติของนางอะไรอย่างเงี้ย